สวัสดีค่ะ สำหรับ เอ่อ คุณที่ติดตามรับชมรับฟังทางจสร้อยไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาไปเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ กับนักท่องเที่ยวแสนสวยของเรานะคะ คุณณัฐยาโรจนอนันต์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ผู้
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
คุณณัฐตอนนี้อยู่ที่ปารีสแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกลับมาจากทริปแล้วค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจะพาเราไปเที่ยวที่ไหนกันคะ ที่พา ที่ ที่จะพาเราไปเนี่ยค่ะ
ที่จะพาไปเที่ยวเนี่ยนะคะจะพาไปเที่ยวที่หมู่เกาะ Corsica ค่ะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสนะคะ
อืม ค่ะ
ก็อยู่ทางทางใต้อยู่ทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนติดกับนีสนะคะแล้วก็โมนาโคแต่ทีนี้ช่วงที่นัดเดินทางไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสยังไม่คลายมาตรการโควิดซะทีเดียวมันก็เลยจะมีขั้นตอนอะไรที่แบบว่ายุ่งยากนิดนึงถึงอยากจะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ได้รับชูรับรับฟังกันค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ก็นี่คือขนาดเดินทางจากในประเทศเดียวกัน แต่จากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไปอีกเมืองหนึ่งโดยทางเครื่องบินก็จะยุ่งยากกว่าเดินทางโดยรถยนต์หรือว่ารถไฟนิดหนึ่ง
อา โดยทางเครื่องบิน อืม อะ ขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะคุณนัท
<clears throat> ขั้นตอนแรกพอเราซื้อตั๋วเนี่ยนะคะเขาก็จะประมาณอ่าล่วงหน้า สี่สิบแปด ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งมาเตือนเราแล้วว่าโอเค
อืม
flight คุณจะตอนนี้ตอนนี้แล้วนะตอนนี้คุณจะต้องเข้าไปทำเอกสารในเว็บไซต์ของราชการฝรั่งเศสก็คือเราจะต้องระบุว่าเราจะไปไหนเราจะไปพักที่ไหนไปกี่วันไปทำไมนะคะแล้วก็ต้องดาวน์โหลดเอกสารฉีดวัคซีนทั้งหมดเข้าไป
อืม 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 ค่ะ อืม ๆ อืม ค่ะ
นะคะแล้วเราก็จะได้ คิว อาร์ code ตัวที่ตัวที่เห็นอันนี้ขึ้นมานะคะถ้าไม่มีคิว
อ๋อ ค่ะแล้วตัว นี้
อาร์ code ตัวนี้ก็คือไม่ได้ขึ้นเครื่องแล้วก็เข้าเข้าประเทศไม่ได้ด้วยเข้าเข้าเมืองไม่ได้ด้วย
<chuckles> เข้าเมืองเขาไม่ได้ อ๋อก็คือต้องลงทะเบียนการจองเที่ยวล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
เพื่อจะรับ คิว อาร์ โคดแสดงก่อนจะขึ้นเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
อา
ใช่ค่ะแล้วมีข้อมูลของเราทั้งหมดถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อโควิดหรือที่นั่นกลายเป็นคลัสเตอร์เขาจะตามตัวเราได้เขาจะบอกเราได้ว่าเธอทำเธอเธอเธอมาอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะเธอต้องไปตรวจอะไรเงี้ยเธอต้อง
อา อืม ๆ
isolate ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะตามได้หมดเลย
อื มค่ะ ค่ะ ก็เป็นมาตรการในช่วงโควิดนะคะ
ค่ะแล้ว ในช่วงโควิดค่ะในช่วงก่อนที่จะผ่อนคลายเพราะว่าณวันนี้เนี่ยฝรั่งเศสผ่อนคลายผ่อนคลายมากแล้วนะคะแต่ตอนที่นัดเดินทางอยู่นั้นเป็นช่วงท้ายๆนะคะก็จะเห็นว่า
ค่ะ อืม อืม
airport เนี่ยคนก็จะไม่เยอะเนี่ยค่ะ
คนยังไม่เยอะเลยอืม
ถือถ้าเนี่ยแบบเนี้ยคือถือว่าว่างมากสำหรับ airport นะคะคือไม่มีใครเลยเพราะทุกคนก็ไม่อยากที่จะนั่งทำเรื่องอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้เป็นการทำอะไรด้วยตัวเองจะไม่มีเจ้าหน้าที่จะไม่มีการ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
contact กับคน
อืม
อันนี้ก็คือยกยกกระเป๋าชั่งเองติดสแกนบาร์โค้ดเองก็คือสมมุติเดินทางเนี้ย
ค่ะ โอ้ <chuckles>
ไปทำงานเป็น เป็นแบบพนักงานภาคพื้นได้เลยนะคะ รู้เลยนะว่า โอเค ชั่งกระเป๋ายังไง
<chuckles>
ติด tag ยังไง <chuckles>
ทำเองเป็นหมดเลยใช่ไหม
ทำเองไปเลย <chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้ที่อันนี้สนามบินที่ไหนคะ สนามบินที่ปารีส
อันนี้ที่สนามบินที่ Orly ค่ะ เป็นสนามบินที่ปารีสเหมือนกัน
ที่ Orly
Orly จะเป็นตัว
อืม
ตัวเล็กเหมือนดอนเมืองอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อา ค่ะใช่
อืม ก็ทำเองหมดเลยตั้งแต่ยกกระเป๋าขึ้นไป
ก็จะประมาณนั้น ตั้งแต่ยกกระเป๋าขึ้นชั่ง แล้วก็สแกนนะคะ
อา
แล้วก็สมมุติว่า
ค่ะ
อ น้ำหนักเกินเนี่ย คืออย่างคเราพอ
เออ ทำยังไงคะ?
พอมีคนเนี่ย เราก็จะแบบ อุ๊ย เกินนู่นนั่นนี่ อันนี้ไม่ต้องพูดกันเลย มันจะเขียนมาเลยว่า
อืม
คุณเสียค่าปรับเท่าไร ไม่ต้องคุยกับใครทั้งนั้น
อ๋อ
<chuckles>
ไม่สามารถเจรจาต่อรอง ได้
ไม่เลยค่ะ แต่ว่า
จ่ายตังค์อย่างเดียว
จ่ายตังค์อย่างเดียว หรือไม่งั้นก็เอาออก
อืม
แล้วก็ให้คนที่
อ๋อ
ถ้าโชคดีมีคนมาส่งก็ให้เอากลับบ้านไป
เอากลับบ้านไปอืม
ใช่ <chuckles>
ค่ะ
Strict มากนะคะ Strict มาก เรื่อง เรื่องน้ำหนัก
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณค่ะ
หลังจากนั้นตรงนี้คืออะไรคะ?
ตรงนี้ก็คือตรวจ Security
อืม ตรวจก่อนเข้าเครื่องบิน
Security ตอนนี้ก็ ตรวจก่อนเข้าเครื่องบินก็จะเยอะนิดหนึ่ง จะมีถอดรองเท้ามี
อ๋อ
เอาออกทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ย ส เข้าออก
ค่ะ
เข้าออกนะคะ เพราะว่าเป็น เป็น อ่า เป็นช่วง Holiday ตอนที่นับไปพอดี
อืม
ค่ะ ก็จะนานนิดหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็คือรอขึ้นเครื่องแล้ว
อืม
รอน ตอนรอขึ้นเครื่องเนี่ย
คือ
ก็ก็
ค่ะ
ก็จะตรวจเอกสารอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าไม่มีไอ้ตัว
อืม
คิว อาร์โคด ตัวเนี้ย ก็ไม่ให้ขึ้น
ก็ขึ้นไม่ได้ อืม ต้องมายืนยันตรงนี้อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ต้องมายืนยันตัวนี้อีกทีหนึ่ง หรือไม่งั้นก็มีบางคนโชคดีมาเร็วหน่อย
ค่ะ
แล้วมาตรวจเร็ว ไม่มีก็ทำกันตรงนั้นเลย
ค่ะ ทำใหม่ เออ ค่ะ ๆอืม
ยืนทำกันตรงนั้นเลย ก็รอลุ้นไปว่า เออ เขาจะตอบเรามาทันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ อันนี้ขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ ก็เขาก็จะแจกเป็นแผ่นแอลกอฮอล์แบบนี้
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือแผ่นแอลกอฮอล์ค่ะ
นะคะ อันนี้ค่ะ คือคิดว่าเพื่อลดการยืนออกันหน้า หน้าเครื่อง ประตูเครื่องอะค่ะ เพราะว่าถ้าให้ทุกคนไปยืนทำ
ค่ะ
อย่างเงี้ย มันก็จะเสียเวลาหกเหิก
อา
นะ ก็เลยคิดว่า โอเค เขาคงคิดวิธีใหม่ แจกไปเลย แล้วคุณไปนั่งเช็ดที่
อือฮึแจกไปเลยอืม
เช็ดที่เครื่อง เช็ดที่ที่นั่งตัวเองนะคะ
อืม
ก็ ก็ดีนะคะ
อืม
ก็ดีก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ อากาศปารีสก็จะเป็นสีเทาแบบเนี้ย ค่อนข้างจะเศร้าหมอง
อืม
นะคะ อากาศหนาว
เป็นงี้ตลอดเลยเหรอคะ? อืม
คือส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้อะค่ะนาน ๆก็จะอากาศดีสักทีหนึ่ง
อืม
สัก วีก หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะกลับมาเทา ๆใหม่
ค่ะ อืม
นะคะ ก็เครื่องบินที่นั่งไปก็คือสายการบิน Air France สายการบินแห่งชาติของฝรั่งเศส
อืม ราคาค่าตั๋วเป็นยังไงคะแพงแค่ไหน?
ราคาค่าตั๋ว ราคาค่าตั๋วค่อนข้างแพงนะคะ นัดจ่ายไปเนี่ย
อืม
ไปกลับเนี่ย สามร้อย ยูโร
สามร้อย ยูโร อืม
หมื่น กว่าบาท
ค่ะ
ถือว่า ถือว่าค่อนข้างแพง ถ้า ถ้าเทียบ destination อื่น
ค่ะ
เอานะคะ
ระยะทางที่นั่งไปสัก ห้าสิบนาที
ชั่ว ชั่วโมงนิด
ชั่วโมง
ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ชั่วโมงนิดๆก็
ชั่วโมงนิดๆหมื่นสอง อือ ค่ะ
ก็โอเค คือ คือตอนที่ไปเป็นช่วง
อันนี้ที่
Holiday ด้วย
อ๋อ
มันก็เลยราคาสูงนะคะ อันนี้ก็คือเรามาถึงชายหมู่เกาะ
อืมเข้าใจ
Corsica แล้วท้องฟ้าก็จะเปลี่ยนสีไปในทันท
อืม
ี
มิน่าล่ะ
<chuckles> ท้องฟ้าน้ำทะเลก็จะเปลี่ยนสีไป
นะคะ <chuckles> ออกจากปารีสนี่สีเปลี่ยนเลยอืม
ชีวิตก็เปลี่ยน ค่ะ เทาเลย <chuckles> ใช่ อันนี้มาถึงแล้วนะคะ สนามบินก็เป็นสนามบินเล็ก ๆ มาก ๆนะคะ
อืม
ก็คือเดินกระไดลงมาจากเครื่อง แล้วก็เดินเท้าเข้าอาคาร
<chuckles> <chuckles>
ไม่มีอะไรทั้งนั้น ไม่มีรางไม่มีอะไรทั้งนั้น
เออ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่เคยมีใครสนใจนะคะ สบาย ๆ
ค่ะ
นะคะ เมืองที่ไปลงเนี่ยชื่อเมือง Calvi นะคะ C A L V I สนามบินชื่อ
อืม ค่ะ
Saint Catherine นะคะ เพราะมันจะมีหลายเมือง
อืม
หมู่เกาะเป็นหมู่เกาะที่ใหญ่นะคะ จะมีหลายเมือง
อ๋อลงได้หลายเกาะ เงี้ยเหรอคะ?
ลงได้หลาย ลงได้หลายจุดค่ะ แต่อันเนี้ยนะไปในจุดที่อยู่ทางเหนือสุดของเกาะที่ติดกับ
อ๋อ อืม
Nice
อืม
นะคะ ก็ก็เป็น
ค่ะ
เป็นเมืองไม่ใหญ่มาก แต่เมืองที่ใหญ่จริง ๆ ก็คือเมือง Ajaccio
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เป็นเมืองใหญ่หน่อย
ค่ะ
ของนั้นก็จะเป็นเมืองเล็ก ๆ ที่ไป ที่ไปเที่ยวมา
ค่ะ แล้วที่จะ
ค่ะ
ที่เราตั้งใจมาเที่ยวที่เนี่ย เพราะว่าอะไรคะ มันมีอะไรที่คนฝรั่งเศสนิยม
ค่ะ บีช ค่ะ ทะเล
อืม
แล้วก็มันมีแสงแดดตลอดป
อ๋อ สวียงาม
สวยมากนะคะ ท้องฟ้าก็สวยมาก
อืม
แล้วก็น้ำก็สวยมาก คือจริง คือที่ Nice เนี่ยนะคะ ก็สวยมากแล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ Nice เนี่ยก็คือชาย
อืม
ชายฝั่งสุดประเทศ สุด สุดประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ขยายมาส่วนต่อที่เกาะนี้เนี่ย
ค่ะ
คือความเป็นเกาะเนี่ย น้ำมันก็จะใสขึ้นไปอีก
ค่ะ ใสกว่าชายชายทะเล
ใสกว่าใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เนี่ยบรรยากาศมันก็จะแบบ
ใสกว่าชายหาดอืม
สวยสงบ
ค่ะ
นะคะ แล้วบรรยากาศสบาย ๆ
อากาศเป็นยังไง อากาศสักกี่องศาได้คุณนัท?
อากาศเนี่ย คือตอนที่ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าหนาวนะคะ คิดดูว่าอยู่ในหน้าหนาวได้แดดขนาดนี้
ค่ะ
คือถือว่าสุดยอด
อืม
แต่ว่าอากาศสะบัดมาก
อืม
คือพอเราอยู่ในแดดเนี่ย
<chuckles>
เราใส่เสื้อ T-shirt ได้เลยนะคะ แต่พอแดดหมดเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเอาผ้าอะไรเสื้อโคตมาใส่เลย
อืม
เพราะว่าลมมันแรง
ทันทีคือไม่มีแดดปุ๊บเย็นทันทีโอ้
ทันที ตายเลยเย็นทันที
<chuckles>
เพราะฉะนั้นวันๆหนึ่งเนี่ย
ถึงกับตายเลยเหรอ? <chuckles>
ต้องหอบเสื้อไปตลอดเลย เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อุ๊ย เดี๋ยวมีแดด เดี๋ยวไม่มีแดด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้าเป็น Summer เนี่ย
ค่ะ
คือการันตีเลยว่าขาสั้นไปได้เลย ร้อน
เออค่ะ
ร้อนเหมือนเมืองไทย
ร้อนเหมือนเมืองไทยเลยเหรอ? <chuckles>
ร้อนเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ แต่ว่าจะ จะร้อน
โอ้โฮ
จะร้อนแห้งนะคะ ที่ยุโรปจะไม่ร้อนแบบ
อืม
เอ่อ ชื้นเหมือนบ้านเรามันก็
ไม่ร้อนชื้นอืม
มันก็จะสบาย ๆ มันจะร้อนแห้ง
อืม ค่ะ
ค่ะ ลมก็จะแรง ลมพัดเย็นตลอดเวลา
โอ้โฮ
อันนี้เป็นบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตก
สวยเลย อื้อฮือบรรยากาศดีมาก
สวยมากค่ะสวยมาก แต่ แต่ตอนที่ไปเนี่ย ก็คือเป็น Holiday แบบหน้าหนาว ก็จะไม่ค่อยมีคนมากมาย
ค่ะ
เพราะว่าเขา ที่นี่จะเที่ยวหน้าร้อน
อืม อืมถ้าหน้าร้อนคืออาบแดดกันเป็นแถวเลยไหมคะ?
นะคะเพราะว่าพอ คืออาบเป็นแถวเลย ชายทะเลนี่เรียงกันเป็นปลากระป๋องเลยค่ะ
<chuckles> <chuckles>
อันนี้คือไม่มีใคร เพราะว่าน้ำทะเลมันหนาว มันเล่นไม่ได้
อ๋อค่ะ ก็เลย
ลงน้ำไม่ได้ ก็เลยสงบเราก็เดินท่องเที่ยวไป
เห็นวิวชัดหน่อย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องเบียดเสียดมากมายกับผู้คน
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่ที่ไปพักค่ะ
เพราะว่าเคยเห็น การ์ตูนที่วาดถึงชายหาดฝรั่งเศสที่แบบคนน่ะนอนกันเต็ม
ติดกันเลยค่ะ
ใช่ ตัวติด ๆ ๆ ๆ กัน นี่เคยเห็นในภาพภาพภาพการ์ตูนล้อด้วย
ตัวติดๆ ๆ ๆ กัน มันเป็นเรื่องจริงด้วยค่ะ
<chuckles> เป็นอย่างงั้นเลยใช่ไหม?
<chuckles> มันเป็นอย่างงั้น
<chuckles>
เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้หน้าร้อนจะทำคลิปใหม่มาให้ดู เปลี่ยนบรรยากาศ
โอเค
ว่า เป็นยังไง
ว่า
<chuckles>
ว่าทะเลบ้านเรานี่น่าอิจฉามากกว่า <chuckles> เพราะเขาแย่งกันไปอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะเบียดเสียดกันมาก แต่เขา
อันนี้เป็นที่พักที่ได้ไปพักเหรอคะอันนี้?
อันนี้เป็นใช่ค่ะ เป็น นี้เป็นที่พักค่ะ นี่ก็เป็นวิวจากที่พักแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ที่พักนี่คือเป็นเหมือนโรงแรม
ส่วนใหญ่
หรือเป็น resort หรือเป็นอะไร
เป็น เป็นโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรม
เป็นโรงแรมอืม
แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหน้า Low season ก็คือไม่มีใครไม่มีใครเลย
อ๋อคนก็เลยไม่เยอะอืม
มีนัทอยู่คนเดียว
<chuckles> คนเดียวเลยเหรอ?
<chuckles> มีนัทอยู่คนเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นหน้า
ห้องเดียว
Low <chuckles> ไม่มีใครมา
อ๋อ ห้องเดียว แล้วอย่างงี้ราคาก็ดีไหมคะ ราคาห้องประมาณเท่าไรคะ?
ราคาดีค่ะ ราคาดี ราคาน่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ สองร้อย ยูโรอะค่ะแต่จาก ถ้าถ้าช่วงพีกนี่คือ
อืม
ห้าร้อย นะคะ
อ๋อ โอ้โฮ ก็ลด ก ลดกว่าครึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขา เขาก็ดีใจด้วยที่แบบว่าเราไป
อืม
เพราะว่าแบบ
มีคนไปอืม
แบบจริง ๆ มันไม่มีใครเลย
<chuckles>
อันนี้เป็นบริเวณประภาคารนะคะอันนี้เอาเราออกมาเดินเล่นนิดหนึ่ง
อ๋อ นี่คือประภาคารของเขาอืม
ใช่
ค่ะ
เห็นไหมคะ สีน้ำมันก็จะแบบน้ำเงินสวย
ใช่ฟ้าน้ำเงินมากๆ
ใช่
อืม
แล้วก็แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ ถ้าวันที่แบบคลื่นลมก็สีฟ้า
ค่ะ
วันไหน สวันสงบก็จะสีแบบฟ้าอ่อน
เออ
อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นแมวของร้านอาหารที่มานั่งรอ
อ๋อแมวของร้าน ตัวอ้วนเลย
มานั่งรอลูกค้าทุกโต๊ะเลยนะคะ
<chuckles>
มาขอ นะเห็นแล้วว่ามันน่ารักดีก็เลยเก็บภาพมาฝาก
อืม
<chuckles>
อืม อ้วนเลยค่ะ ขอทุกโต๊ะอ้วนเลย
อ้วนเลยค่ะขอทุกโต๊ะเลยค่ะ น่ารัก <chuckles>
<chuckles> แล้วอาหารที่
คนฝรั่งเศสเขาจะรักแมวนะคะ
อ้าว เหรอคะ อ๋อเป็นแบบสัตว์
ค่ะ
สัตว์โปรดเหรอคะ?
สัตว์โปรดค่ะ สัตว์โปรด
อื มค่ะ
จะชอบแมว
อาหารที่ร้านนี่จะเป็นอาหารทะเลไหม เหมือนแบบ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นอาหารทะเล
บ้านเราไหมคะ?
เป็นอาหารทะเลของเขาก็จะเป็นเหมือน
อืม
platter เป็น เป็นถาดมา แล้วก็เรียง ๆมานะคะ
อืม
แต่ว่าเขาจะกินเย็น โปะมาบนน้ำแข็ง
อ๋อ อ๋อ
อืมคนละฟีล
หน้าหนาวยังไม่พอ
ยังไม่พอยังต้อง
อาหารยังทานเย็นอีก <chuckles>
ใส่บนน้ำแข็งมาอีก <chuckles> แล้วแถมขัดใจไม่มีน้ำจิ้มซีฟูดอะค่ะ
<laughs> เราต้องพกไปเอง
ถ้าทานกับมายองเนสต้องพกไปเองค่ะ
เออ
<chuckles>
<chuckles> โอ้ จริงด้วยนะ เวลาคนที่เราอยู่ต่าง ต่างประเทศเราจะรู้สึกอยากกินบรรดาน้ำจิ้มทั้งหลายที่ในกรุงเทพ
อยากกินพริกอะไรเงี้ยค่ะ
ในเมืองไทยนะคะ
ใช่ ๆ ๆ ๆบางทีไปไหนก็
ไปไหนก็ต้องแอบพกไป
แอบพกแอบตำไป <chuckles>
อันนี้เป็นวิวของส่วนไหนของเกาะคะเนี่ย
อันนี้เป็นด้านนู้นเป็นส่วนในเมืองค่ะ วันนี้นะอันนี้มาเดินเล่นในเมือง
อืม
แต่จะเห็นว่ามันฝนมันจะตก มันก็เลยจะเป็นฟ้าเป็นหม่น
อ๋อ
ๆ นิดหนึ่ง แล้วสีน้ำบางหย่อม
อืมค่ะ
บางหย่อมมันก็เขียว บางหย่อมมันก็ฟ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าวันนี้อากาศ
ก็ขึ้นอยู่กับเมฆ
ไม่ค่อยดีใช่ค่ะ
มีเมฆ ค่ะ
แล้วพอลมแรงเนี่ยมันจะกวนน้ำให้ ให้ ให้ขุ่น ให้เปลี่ยนสี
อืม ค่ะอาภาพต่อไป
นิดหนึ่ง
ภาพต่อไป ตะกี้นี้เห็นแวบ
อะฮะ
ๆ มาแล้ว อา
อา ตอนนี้เห็นไหมคะฝนมันจะตก
อันนี้ สี
น้ำตรงนี้
สีทะทะเลแบบออ
ตรงนี้เนี่ยสีเปลี่ยนเลยค่ะ
อกฟ้า ๆ เออ
ค่ะ ตรงฟ้าเนี่ยคือตรงมีแดดใช่ค่ะ
ค่ะ คนละสีกับเมื่อกี้เลย
แล้วพอตรงไปลึก ๆ เนี่ย คือลมมันกวนทะเลแล้ว มันก็จะแบบสีเข้ม
อืม แอบเห็นมีรางรถไฟด้วยอะ
ใช่ค่ะ เป็นรางรถไฟหวานเย็นสำหรับเที่ยวรอบเกาะ
อ๋อ โอ้โฮ น่ารักจังเลย
นะคะแต่วิ่ง วิ่งในระ ระดับความเร็ว หกสิบถึงเจ็ดสิบ
ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ ก็ยังดีนึกว่า
คือ
สิบยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
<chuckles> คือ คือหนู ที่หนูเน้นว่าตรงนี้ เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ย รถไฟเขาอะวิ่ง
ค่ะ
สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อา ใช่ๆอันนี้
คือรถอันเนี้ยเขาไม่ขึ้นกัน <chuckles> นอกจากนักท่องเที่ยวนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว ไปเที่ยว ใช่ไง ไปเที่ยวก็ต้อง
เออ
ช้า ๆ สิ จะได้เห็นเก็บเกี่ยวบรรยากาศไหม
ใช่ เนี่ยมันก็ตุ๊ก ๆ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  ของมันไปรอบเกาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างแบบจากตรงนี้
แล้วรอบเกาะใช้เวลานานไหมคะ
เป็นวันน่ะค่ะเป็นวัน <chuckles>
รอบเกาะของรถไฟ อ๋อ
เพราะว่าเกาะมันก็ใหญ่
โอ้โฮ งั้นก็ไม่ไหวนะเนี่ย
แล้วก็วิ่งช้าด้วย
อืม อืม ๆ ๆค่ะ
นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า ในเมือง
อืม
บรรยากาศในเมืองนะคะ
เมืองเขาใหญ่ไหมคะ?
เมืองก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เมืองไซซ์กำลังน่ารัก
อืม
ๆ ค่ะ เดินเดินเที่ยวได้
อืม
ทั้ง เดินเที่ยวได้วันหนึ่งก็
ค่ะ
วันหนึ่งก็หมด
เออ ค่ะ
นะคะ ก็เป็นบรรยากาศแบบ Provençal นิดหนึ่ง สีตึกก็จะเป็นสีส้ม
อืม
สีเหลือง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประตูสีฟ้า มันก็จะได้รับอิทธิพลมาจากทาง
อืม
Nice ทาง Cannes
อืม ค่ะ
นะคะ นี่ก็เป็นประตูที่นัทรู้สึกว่ามันสวยดี มัน มันขลังดี
เก๋ดีอา
ก็เลยถ่ายมา มันเก๋ดี
มีความโบราณนิด ๆ นะคะ
ค่ะ มีความโบราณ แต่ก็ยังเป็นเอกลักษณ์นะคะ ตรงตรงที่เห็นเป็นเสา
อืม
ๆตรงด้านนู้น
ค่ะ
ก็คือเป็นตลาด ตลาดแห่งเดียวของเมืองนี้
อ๋อ นี่เป็นตลาด
ใช่ค่ะ
ทรงประมาณแบบอาคารโรมัน อะไรอย่างงี้เลยนะ เป็นตลาด
ใช่ค่ะ เหมือนแบบตึกที่กรีก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่โล่ง
เออ
ก็เป็นเสารอบทั้งหมดนะคะ แล้วข้างในก็คือโล่งแล้วคุณก็มาตั้งตั้งโต๊ะเอาเองนะคะ
อ๋อด้าน ข้างในโล่งอ้อ อ๋อค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นนางเงือกสัญลักษณ์ประจำของหมู่เกาะ Corsica
หมู่เกาะนี้ อ๋อ ทำไมนางเงือกดูดูเศร้าๆนางเงือกดูเศร้า
ใช่ค่ะปีคุณคุณนางเงือก <chuckles> มีคุณนางเงือกอยู่คนหนึ่ง
ๆ <chuckles>
ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเดินมาหาเขานะคะ เขาจะอยู่
อ๋อ
เขาจะอยู่หน้าเรือสีแดง เรือเฟอร์รี่นั่นจะเป็นเรือที่ อ่า ไว้ข้ามไป Nice ไปอิตาลี
รับส่งอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าส่วนอันนี้นะคะเป็น
อืม
เอ่อ เดี๋ยวยกมาสถานการณ์โควิดนิดหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือพอ
ค่ะ
พอนัทกลับมาจากที่ ที่ Corsica เนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกที่นัทคิดอยู่ในหัวต้องทำเลย คือเราต้องมาตรวจโควิด นะคะสำหรับการตรวจโควิดที่
อืม
ที่ฝรั่งเศสเนี่ย ก็คือ
ค่ะ
ตรวจ Antigen แบบเนี้ยนะคะ ตรวจฟรีไม่
อืม
ไม่ต้องมาพูดพร่ำทำเพลงอะไรกันเลย บอกว่าฉันอยากตรวจ ก็เข้าไปตรวจได้เลยนะคะ
อา ก็จะมีคนบริการอยู่ในเต็นท์
ก็จะเป็น
อย่างงี้เหรอคะ?
จะเป็นบูทอย่างงี้นะคะ แล้วก็เราจะต้องเข้าไปติดต่อใน
ค่ะ
Pharmacy ข้างในก่อน
อ๋อค่ะ อาค่ะ
เพื่อลงทะเบียนเอกสาร แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ เพราะมันใช้สิทธิ์ประกันสังคม ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องจ่ายเองนะคะ
อ๋อค่ะ
ประมาณ
อ๋อ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ ยูโร แต่ทุกคนส่วนใหญ่จะมีประกันสังคมอยู่แล้วนะคะเราก็เข้าไปยืนยันสิทธิ์
โอ้ อ๋อค่ะ
แล้วเขาก็จะขอเบอร์โทรศัพท์เรา เพราะว่าเขาจะแจ้งผลเราทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส
อืม
นะคะ เมื่อยืนยันสิทธิ์เสร็จเรียบร้อย เราก็เอากลับมาที่ กลับมาที่บูทนะคะ แล้วก็พนักงานก็จะแหย่จมูกนะคะ โดย โดยเบา
อ๋อ ค่ะ
ๆ ทำดีนะคะ ทำดีเขาจะไม่ดุไม่อะไรนะคะ
อืม
เขาจะค่อย ๆ ทำ เสร็จแล้วก็กลับบ้าน
ค่ะ แล้วผลล่ะคะ?
แล้วในระหว่างนั้น ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ยี่สิบนาที
อ๋อ อ๋อยี่สิบนาที
สบายมาก ค่ะเราก็กลับบ้านไปเป็น
เป็นแบบ
เอสเอ็ม
เอทีเค
เอส เป็นเอที
อืม
เค Test
อืม ๆ ๆ อ๋อ ยี่สิบ นาทีก็รู้เรื่อง
นะคะ
อืม
ใช่ ก็รู้เรื่อง ก็ปรากฏว่า เนกาทิฟ
อืมอา
นะคะ
แล้วถ้าติดถ้าติด
อันนี้ก็
รู้ไหมคะ?
ถ้าติด ถ้าติดก็ ก็ ก็รู้ ก็ โพซิทิฟ เราก็ไปหาหมอ
อ๋อ แล้วก็กระบวนการขั้นต่อไป ก็คือไปหาหมอ
กระบวนการขั้นต่อไป หมอก็จะให้ตรวจ
อืม
พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่ง
อืมๆ
เพื่อความ นะคะ แล้วก็ถ้าติดจริง
อืม
ๆ เขาก็จะสั่งให้เรา isolate ตัวเอง
อืม ค่ะ
นะคะ ก็คือ คือให้อยู่บ้าน แต่จะไม่มีคนมา มาตรวจ หรือมาอะไร มาบังคับนะคะ ก็คือทุกคนก็รับผิดชอบตัวเอง ก็อยู่บ้านไป
อืม เขาเชื่อว่าต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ
นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ต่อตัวเองและสังคม
ๆ ใช่ๆ
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองไปนะคะ ส่วนในเรื่องการรักษาก็ไม่ ไม่มีอะไร เพราะมันไม่มียา รักษาตามอาการ
อืม
ถ้าปวดหัวก็กิน
อืม
อ่า
กินพาราไปอืม
พาราเซตามอล ไอก็มียาเป็นแต่ละตัวไปนะคะ อันนี้ถ้าเป็นแค่นี้เขาจะไม่รับเข้าโรงบาล
อืม อืมค่ะ
เขาจะให้อยู่บ้าน แต่ถ้าเราเป็นหนัก
ค่ะ
ถ้าเราหายใจไม่ออก
ค่ะ
เราโทรหาหมอ
ต้องต้องถึงขั้นหายใจไม่ออกแล้วใช่ไหม?
ต้องถึงขั้นหายใจไม่ออกนะคะ เขาถึงจะมารับเราไปโรงบาล
<chuckles> โอ
เพราะว่าเขาต้อ้ง เซฟ ที่ไว้ให้กับคนที่เป็นหนัก
อืม แล้วตอนนี้สถานการณ์คือ
นะคะซึ่งน่ะ
เห็นบอกตัวเลข
ค่ะ
ตัวเลขคนติดก็เยอะอยู่สำหรับที่ฝรั่งเศส แต่ว่า
ตัวเลขคนติดเยอะอยู่นะคะ
อืม
สำหรับเอ่อ
อืม
ช่วงโอไมครอนนี้เยอะมากด้วยนะคะ แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยกลับผ่อนคลายมากขึ้นทุกวันๆ
ค่ะ อืม
นะคะ เพราะคิดว่าการที่คนติดโอไมครอนเยอะ โพซิทิฟ เนี่ย มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิต
ค่ะ
คือมันไม่ได้ป่วย
อืม
มันไม่ได้ตาย แต่มันแค่โพซิทิฟ
ไม่เป็นหนัก
ไม่เป็นหนักนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
Economy เราปิดมา สอง ปีแล้ว ดังนั้นเราต้อง
อืม
เราต้อง เราต้องจัดการอะไรสักอย่างนะคะ ในตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
เอ่อ ร้านอาหาร เอ่อ สถานที่สาธารณะทุกอย่างไม่ต้องใช้คิว
ค่ะ
อาร์โคด แล้ว
อืม แต่ต
นะคะนอกจาก
หน้ากากยังต้องใส่ไหม?
หน้ากากไม่ใส่แล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
<chuckles> อ๋อ
<chuckles>
ไม่ใส่แล้วนะคะ
แต่ แต่ก็เป็นวิจารณญาณส่วนตัวของแต่ละคนถ้าคุณอยากใส่คุณก็ใส่ไม่บังคับนะคะ
อืมๆๆไม่บังคับ อืม
แต่ใน ใน ในรถไฟใต้ดินเนี่ยต้องใส่
ค่ะ
ยังต้องใส่อยู่นะคะ
อ๋อที่สาธารณะ
ในระบบสาธารณะ ในเอ่อ
อืม
ทรานสปอร์ต ต้องใส่นะคะ แต่ว่าตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ใส่
อืม
คนเนี่ยเท่าที่น้าสังเกตก็ไม่ใส่อยู่วันแรก สอง วันนะคะ ทุกคนไม่ใส่เลย
ค่ะ
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ย ทุกคนกลับมาใส่
เออทำไมงั้นอะคะ?
ด้วยตัวเอง กลัวไงคะ <chuckles>
<chuckles> เพราะเห็นว่าตัวเลขคนติดยังเยอะอยู่
เพราะว่าพอ ตัวเลขมัน พอ พอ พอประกาศไม่ใส่หน้ากากปุ๊บ
อืม
ตัวเลขพุ่งอย่างงี้เลยค่ะ
อืม
ทุกคนก็เลยแบบอุ๊ย
คนก็ เซฟดีกว่า
ฉันใส่ดีกว่า เซฟดีกว่า เพราะว่า แล้วจริง ๆ เราชินกับการที่เราใส่มันมาหลายปีแล้ว
อืม
มันก็ไม่ได้
<chuckles>
ไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้นน่ะค่ะ
ไม่ได้ลำบากมากแล้วใช่ไหมคะชินแล้วอืม
ใช่ ๆไม่ได้ลำบากมากแล้ว ก็ ก็ ก็ทุกคนก็กลับมาใส่
ค่ะ งั้นแอบถามเรื่องของคุณนัทส่วนตัวว่า คุณนัทมาอยู่ที่ฝรั่งเศสนี่นานแค่ไหนแล้วคะ?
ค่ะ น้ามาอยู่ จริง ๆ นะ เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่งสองพันสอง อะค่ะ มาเป็นนักเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็มาหลายช่วง
อืม
มาเรียนภาษาจบแล้วก็กลับบ้าน ไปเรียนปริญญาตรีต่อ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเรียนโท
อ๋อ
แล้วก็กลับมาเปิดร้านอาหาร
อื
มันจะเป็นหลาย
ม
ๆ ช่วงนะคะ มาตั้งแต่ปี
ค่ะ
ปี สองพัน นับจนถึงตอนเนี้ย แต่ก็คือไป ๆ กลับ ๆ อา เรียกว่าครึ่งชีวิตแล้วกัน
อืม ใช่ ยี่สิบสอง ปีไป ๆ มา ๆ อยู่ใช่ไหมคะแต่แต่ครั้งล่าสุดที่มาอยู่คือถึงขั้นเปิดร้านอาหารเองเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ทำไมคิดยังไงถึงได้ ถึงได้เปิดร้านอาหาร เป็น แล้วเป็นร้านอาหารไทยไหมคะ?
เป็นร้านอาหารไทยค่ะเป็นร้านอาหารไทยฟิวชัน
อืม อืม ค่ะ
เป็นร้านอาหารไทยฟิวชัน
เดี๋ยววันหลังต้องให้คุณนัทพาชมร้านสักหน่อย
พาชัวร์ได้ได้
อา
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำ
พาชมร้านสักหน่อย
เดี๋ยวทำวิดีโอแยกให้ <chuckles>
ดีเลยค่ะ นะคะ แล้วก็อยู่ตรงไหนของฝรั่งเศสคะ
ได้ค่ะ อยู
อยู่ตรงไหนของปารี่ส?
อยู่ อ่า จริง ๆ เขตมันอยู่เป็น เรียกว่าเหมือนอะไร ปริมณฑลนะคะ เหมือนรังสิต อะไรประมาณเนี้ยค่ะคือติด
อืม อืม
ติดกับปารีสนะคะ เขตเมืองชื่อว่า
ค่ะ
Arcueil เมือง Arcueil เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกเขียนให้ดู เพราะว่าชื่อมันอ่านยากนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะอืม
ก็จะเป็นแบบปริมณฑลนิดหนึ่ง
ก็นะคะเป็น ค่ะ แล้วก็ใครอยากจะเที่ยวที่ไหนที่ฝรั่งเศส ตอนนี้เรามี เรียกว่าคนนำเที่ยวแสนสวยมาแล้ว
<chuckles>
ท่าน ท่านใดที่สนใจอยากจะไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะบอกคุณนัทไปนะคะ วันนี้
ได้เลยค่ะ
ก็เป็นคร่าว ๆ ก่อนสำหรับที่ Corsica ซึ่งคุณนัทไปเที่ยวมา
ค่ะ
แล้วก็พาเราไปเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
ๆ เลยค่ะคุณนัทคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามท่องเที่ยวกับเราได้โดยที่ไม่ต้องเสียตังค่าตั๋วเครื่องบินไป กับรายการคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ